วันนี้ผมอารมณ์ดีมากเลยครับ คุณแม่ซื้อชุดว่ายน้ำใหม่ให้ผมครับ เป็นชุดว่ายน้ำของแบรนด์ SILAWATT ครับ วู้ ว้าว คุณแม่เลือกสิ่งที่ดีให้ผมเสมอครับ วันหยุดคุณแม่ก็จะพาผมไปทำกิจกรรม แทนการเล่นโทรศัพท์ครับ เย้ วันหยุดได้เล่นน้ำแล้ว เพื่อผมจะได้มีพัฒนาการที่ดีครับ ส่วนชุดว่ายน้ำสุดเท่วันนี้ คุณแม่สั่งจากแบรนด์ SILAWATT ครับ ยืดหยุ่นใส่สบายด้วยครับ ชุดว่ายน้ำกัน ยู วี เพื่อปกป้องผิวของผม ไม่ให้โดนแสงแดดมากจนเกินไปทำให้คุณแม่ผมสบายใจทุกครั้ง ที่ผมมาว่ายน้ำเลือกชุดว่ายน้ำ SILAWATT ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ